ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแถลงนโยบายประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดย Yamaha ได้เชิญสื่อมวลชนไปร่วมงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่จะมาถึง ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้มีการบอกคุณผู้ชมไปแล้วครับว่า Yamaha อาจจะมีการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่จำนวนสองรุ่นในงานครั้งนี้ แต่ปรากฏว่าจากกระแสข่าวเชิงลึกล่าสุดยืนยันเข้ามา การแถลงนโยบายในปีนี้จะไม่มีการแนะนำรถใหม่แต่อย่างใด รถใหม่ทั้งสองรุ่นที่ผมได้บอกไปนั้น จะไปเปิดตัวกันที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ จะยังไม่มีการเปิดรถใหม่แต่อย่างใด จะเป็นการแถลงนโยบายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น และจากการที่ Yamaha ได้ใช้ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เป็นที่การจัดแถลงนโยบายในครั้งนี้ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญที่มีความใหญ่โตโออา ดังนั้นผมจึงคาดว่า Yamaha น่าจะมีการแถลงนโยบายที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะไม่เช่นนั้นแล้วคงไม่ได้เลือกสถานที่แบบนี้ อีกทั้งไม่มีการแนะนำรถใหม่ เน้นการแถลงนโยบายอย่างเดียว ดังนั้นบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าห้ามกระพริบตา ย้อนหลังกลับไปในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว Yamaha แถลงนโยบายประจำปี พร้อมกับแนะนำรถใหม่ สอง รุ่น ประกอบไปด้วย ฟรีโก และ Exciter หนึ่งห้าศูนย์ ซึ่งก็บังเอิญว่าวันที่ แปด กุมภาพันธ์เหมือนกัน แต่ว่าในปีนี้ไม่มีการแนะนำรถใหม่แต่อย่างใดสำหรับภาพที่คุณผู้ชมทุกท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้นั้น มันคือฟรีโก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี รุ่นใหม่ ที่มีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วที่อินโดนีเซีย วันที่ สาม พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือเมื่อปลายปีที่แล้วนี้เอง ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมก็เชื่อว่าวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่จะมาถึง ก็น่าจะมีการเปิดตัวฟรีโก หนึ่งสองห้า ครบรอบ สี่ ปีในเมืองไทย แต่เนื่องจากว่าทาง Yamaha คงจะมีการปรับเปลี่ยนแผน หรืออย่างไรก็แล้วแต่ ฟรีโก หนึ่งสองห้า โฉมใหม่ จะไปเปิดตัวกันที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม ที่จะมาถึงในเดือนหน้าครับ อีกรุ่นหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากกับ Yamaha ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือ การเดินหน้าบุกตลาดรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในอาเซียน เริ่มจากการเปิดตัวครั้งแรกที่เวียดนาม เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันคือ Yamaha Neo สกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่มีการเปิดตัวไปก่อนหน้าแล้วที่ยุโรป และหลังจากนี้จะมีการทยอยเปิดตัวในอาเซียน เริ่มจากอินโดนีเซียหรือเมืองไทยของเรา มาถึงวันนี้ผมคิดว่า Yamaha Neo จะไปเปิดตัวกันที่งานมอเตอร์โชว์ครับ อีกเพียงแค่หนึ่งเดือนเศษๆเราคงจะเห็นตัวจริงกันแล้ว ก็ไม่แน่ครับ การแถลงนโยบายในครั้งนี้ Yamaha อาจจะประกาศแผนรถไฟฟ้าในอาเซียน อาจจะเป็นการประกาศถึงความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี ที่ค่ายอื่นยังไม่มีการแนะนำรถไฟฟ้าเข้าสู่ตลาดอย่างเป็นทางการ Yamaha จะเป็นผู้นำค่ายแรกของเมืองไทย ที่ผลิตและออกจำหน่ายไปยังทั่วประเทศ เรื่องราวของ Yamaha Neo และ Freego จะเปิดตัวกันในช่วงก่อนงานมอเตอร์โชว์หรือเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ